สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่กำลังรับชมช่องเพลินพระสะทึงอยู่ในขณะนี้นะครับ วันนี้เพลินพระสะทึงจะพาครอบครัวสุขสันต์มาเข้าป่า ตามหาเก็บผักที่ทุกวันนี้กำลังหายากนะครับ นั่นก็คือยอดเต๋าหรือว่ายอดเขียงที่ชาวบ้านแถวนี้เขาเรียกกัน เดี๋ยวเราไปตามเก็บพร้อมๆกันเลยนะครับ ว่ายอดเขียงหรือว่ายอดเขืองอย่างนี้มันจะเป็นหน้าตายังไง เดี๋ยววันนี้พาสาวๆเข้าป่ากันครับ
หาของป่ากัน
ครับและสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้ที่จะเข้าป่านะครับ ก็คือมีดตะขออ้าวน้องเอ๊เอามีด แล้วก็ที่ร้ายสุดก็คือจุด22ครับสองสาวก็นำไปแล้วนะครับ ไป ก่อนเข้าป่าก็ต้องขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางนะครับ เพื่อเบนเจออะไรหรือเปล่าลูก เบนกำลังหาสัตว์เจ้าหลงครับ เจ้าหลงสุดแก่น นี่เบน285มาด้วยวันนี้ นี่ต้นกระเพาะครับ กระเพาะซึ่งหายากกำลังจะสูญพันธุ์กระเพาะ
ไม่เจออะไรอ่ะ เจอต้น
ฟันไว้ตรงนี้ ยังไม่ขึ้นยังไม่มีหน่อนะเปิ้ลมาหาอะไรลูกเปิ้ล
ครูเฟิร์นดูสิต้นได้อะไรครูเฟิร์นดูสิ
ลองดูดิ ขึ้นหน่อปะ
ไม่เห็นไม่ขึ้นแล้ว แล้วพ่อที่ตัด
ลงไปหาดูดิไอ้นี่ขี้เกียจเว้ยครับนี่ยอดเขียง นี่มายอดนี้ลูก นี่ครับในที่สุดเราก็ดันด้นมาจนถึงสระน้ำกลางป่าลึกนะครับโอ้โหสระน้ำนี้ก็มีปลาชุกชุมอยู่นะครับดูเสียงกระแต มีเสียงกระแตร้องด้วย เสียงกระแตร้อง ครับเดี๋ยวเราก็ต้องมุ่งหน้าเดินทางกลับไปหารถของเราก่อนนะครับ เพราะว่า ฝนกำลังตั้งเข้ามา ฟ้ามืด ฟ้าร้อง เสียงเจ้ากระแตก็ร้องอยู่แถวนี้